สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาผัดกระเพราเนื้อนะคะ เนื้อเอามาสับเรียบร้อยแล้วนะคะ อันดับแรกค่ะ โขลกพริกค่ะ โขลกพริกละเอียดแล้วใส่กระเทียมลงไปค่ะ ใส่น้ำมัน ตั้งกระทะให้เดือดค่ะ ใส่เนื้อลงไป ผัดเนื้อให้สุก เนื้อสุกประมาณ 50% ใส่พริกกระเทียมที่โขลกไว้ลงไป ผัดให้เข้ากัน ใส่ผงปรุงรส น้ำตาลนิดหน่อย ใส่ซีอิ๊วขาว ใส่ซอสหอย ใส่ซีอิ๊วดำ เพิ่มสีสันนิดหน่อย คนให้เข้ากัน สูตรนี้ไม่ใส่น้ำนะคะ คั่วแห้งๆค่ะ ใส่กะเพราลงไปค่ะ คนให้เข้ากัน กลิ่นหอมมากเลยค่ะ เยี่ยมเลยค่ะ ผัดกะเพราเรียบร้อยค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ ตักราดข้าวค่ะ กะเพราเนื้อคั่วแห้งนะคะ นี่ มีไข่ดาว2 ฟองค่ะ เรียบร้อยนะคะ ฝากกดติดตามช่องกินเที่ยวกับเรา by เพ็กด้วยนะคะ จะมีวิธีการทำอาหารให้ดูค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ